กลิ่นแก่หรือว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นในตัวผู้สูงอายุเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อการใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมคะในแง่ของลูกหลานเราไม่ได้รังเกียจหรือว่ามีความรู้สึก อะไรมากมายต่อกลิ่นของผู้สูงอายุหรอกค่ะแต่ว่าในตัวของผู้สูงอายุเองเนี่ยเขาอาจจะต้องการความมั่นใจหรือว่า ไม่อยากให้คนรู้สึกรังเกียจกับกลิ่นของเขาตรงนี้นะคะ ความพิเศษของสบู่ก้อนตัวนี้ค่ะมันจะมีสารสกัดจากลูกพลับญี่ปุ่นซึ่งมีฤทธิ์ช่วยป้องกันและระงับกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะซึ่งกลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยนะคะ อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งในสำหรับกลิ่นที่เกิดขึ้นในผู้สูงอายุว่ากลิ่นแก่ค่ะ ใช้สบู่ตัวนี้แล้วมันรักษา หรือว่ากำจัดกลิ่นตรงนั้นออกไปได้อาจจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้สูงอายุเขามากขึ้นค่ะทำให้เขาอยากออกไปใช้ชีวิตหรือว่ากล้าที่จะพบปะพูดคุยคุยกับลูกหลานหรือว่าเพื่อนๆเขาได้มากขึ้นค่ะซึ่งตรงนี้เองนะคะก็จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเขาเพิ่มได้เช่นกันค่ะ